ตำนานกำเนิดนาคและครุฑ ในอดีตกาลนานมาแล้ว กัสยปะเทพบิดร เทพฤาษีผู้ให้กำเนิดสรรพชีวิตมากมาย ทั้งอสูรและเทพ พระกัสยปะมีมเหสีอยู่หลายองค์ มีสององค์ชื่อนางกัทรุและนางวินตา ทั้งสองไม่ลงรอยกันแล้วก็มักจะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ พระมเหสีทั้งสองต่างได้รับพรจากพระกัสยปะคนละข้อ นางกัทรุขอพรให้มีลูกมากๆ และขอให้ลูกที่ออกมามีอำนาจอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่ง นั่นทำให้นางกัทรุออกลูกเป็นไข่มากถึง หนึ่งพัน ฟอง ส่วนนางวินตาขอลูกชายเพียงสององค์เท่านั้น แต่ขอให้ลูกทั้งสองมีอำนาจอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งกว่าลูกของนางกัทรุ ดังนั้นนางจึงออกลูกมาเป็นไข่เพียงสองฟองเท่านั้น เมื่อเวลาผ่านไปห้าร้อยปี ลูกๆของนางกัทรุก็ฟักออกมาจากไข่กลายเป็นนาค หนึ่งพัน ตัว เมื่อเวลาผ่านไปห้าร้อยปี ลูกๆของนางกัทรุก็ฟักออกจากไข่กลายเป็นนาค หนึ่งพัน ตัว นางวินตารู้สึกร้อนใจ ไข่ที่นางให้กำเนิดทั้งสองฟอง ยังไม่ฟักสักที นางวินตาจึงใช้ไม้ตีจนไข่แตก หวังจะได้เห็นหน้าลูกชาย ลูกของนางวินตาจึงคลอดก่อนกำหนด ทำให้มีร่างกายไม่ครบ สามสิบสอง กล่าวคือมีเพียงท่อนบนเท่านั้นไม่มีขา และได้ชื่อว่าพระอรุณ พระอรุณโกรธมากที่แม่ทำให้ตนพิการ จึงได้สาปแช่งแม่ให้ต้องกลายเป็นทาสของนางกัทรุ และลูกชายคนที่สองจะเป็นคนมาปลดปล่อยแม่จากคำสาป จากนั้นพระอรุณก็บินขึ้นฟ้าและกลายไปเป็นสารถีของพระอาทิตย์ พระอรุณหรืออรุณเทพบุตรเป็นคนบังคับม้าของสุริยเทพ พระอรุณก็คือแสงสีแดงในขณะที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง เมื่อพระอรุณไปแล้ว นางวินตาจึงตั้งใจดูแลไข่ใบที่สองต่อ ระหว่างรอไข่ใบที่สองฟัก นางวินตาและนางกัทรุชวนกันไปดูม้าอุจฉัยศพ ม้าอุจฉัยศพคือม้าวิเศษ บางก็ว่ามีตัวเดียวแต่ว่าเจ็ดหัว หรือมีเจ็ดตัวก็ได้ ม้าอุจฉัยศพมีสีขาวปลอด เกิดจากการกวนเกษียรสมุทรนับเป็นยอดม้า ระหว่างนั้นมีการพนันท้าทายกัน โดยเป็นการทายสีของม้า ถ้าใครทายผิดจะต้องตกเป็นทาสของอีกฝ่ายในทันที นางวินตาทายว่าม้ามีตัวสีขาวและมีหางสีขาว ส่วนนางกัทรุทายว่าม้ามีตัวสีขาวและหางมีสีขาวแซมดำ นางกัทรุได้วางแผนให้ลูกๆซึ่งเป็นนาคแปลงกายเป็นสีดำ และเข้าไปแซมบริเวณหางของม้าอุจฉัยศพ จนขนหางม้าเป็นสีขาวแซมดำ ทำให้นางวินตาแพ้พนันและต้องตกเป็นทาสของนางกัทรุ ตามคำสาปแช่งของพระอรุณ ลูกชายคนโตของนางนั่นเอง ห้าร้อยปีต่อมา ไข่ฟองที่สองของนางวินตาก็ฟักออกมาพร้อมแสงสีทองอันเจิดจ้า และได้ชื่อว่าเวนไตย ซึ่งแปลว่ากำเนิดจากนางวินตา นั่นก็คือพญาครุฑนั่นเอง ร่างกายใหญ่โตจะงอยปากแหลมคม มีปีกขนาดใหญ่ยาวถึง หนึ่งพันห้าร้อย โยชน์ กระพือปีกเพียงครั้งเดียว บินไปไกลถึงเขาไกลลาด พญาครุฑเมื่อเกิดมา แม่ก็เป็นทาสนางกัทรุแล้ว ตัวพญาครุฑเองก็ตกเป็นทาสตามแม่ บ่อยครั้งที่นางกัทรุใช้ให้พญาครุฑพานางและลูกๆข้ามมหาสมุทรเพื่อไปเที่ยวชมธรรมชาติ พญาครุฑสงสารแม่ จึงไปถามเหล่านาคว่าจะทำอย่างไรให้แม่และตนพ้นจากการเป็นทาสได้ เหล่านาคจึงยื่นข้อเสนอให้พญาครุฑไปขโมยน้ำอมฤตมาแลก แม้ว่าการไปชิงน้ำอมฤตจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่พญาครุฑก็ยินดีที่จะทำ พญาครุฑ บินขึ้นสวรรค์ และต่อสู้กับเทวดา ไม่มีเทวดาองค์ไหนสามารถต่อกรกับพญาครุฑได้ พญาครุฑ สู้และสามารถผ่านด่านต่างๆจนชิงน้ำอมฤตได้สำเร็จ แม้จะสามารถชิงน้ำอมฤตมาได้แล้ว แต่พญาครุฑก็ไม่ได้แอบดื่มน้ำนั้นแม้แต่หยดเดียว พระนารายณ์ชื่นชมความซื่อสัตย์และความเก่งกล้าของพญาครุฑจึงให้พรแก่พญาครุฑสองข้อ พญาครุฑ ขอให้ตนเองเป็นอมตะ โดยไม่ต้องดื่มน้ำอมฤต และขอให้ตนอยู่สูงกว่าพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงให้พญาครุฑประจำอยู่ที่ธงของพระองค์ จากนั้นพญาครุฑจึงให้พรแก่พระนารายณ์หนึ่งข้อ พระนารายณ์ จึงขอให้พญาครุฑมาเป็นพาหนะของพระองค์ ถึงอย่างนั้น พญาครุฑก็ไม่สามารถส่งคืนน้ำอมฤตให้พระนารายณ์ได้ เพราะต้องเอาไปช่วยแม่ของตนตามสัญญาที่มีไว้กับพวกนาค แต่พญาครุฑได้บอกกับพระนารายณ์ให้ตามมาชิงน้ำอมฤตคืน หลังจากตน ได้มอบน้ำอมฤตให้กับพวกนาคแล้ว เมื่อมาถึง พญาครุฑได้มอบน้ำอมฤตให้พวกนาค โดยวางหม้อน้ำไว้บนยะคา แล้วบอกว่าให้พวกนาคชำระล้างร่างกายก่อนค่อยดื่มน้ำ ระหว่างนาคกำลังอาบน้ำ พระนารายณ์ก็มาชิงเอาน้ำอมฤตกลับคืนไป เมื่อนาคกลับมาไม่เห็นน้ำอมฤตแล้ว จึงพยายามเลียตรงที่หม้อน้ำเคยวางอยู่ จึงโดนยะคาบาดลิ้น และทำให้นาคและงูมีลิ้นสองแฉก นับจากนั้นมา พญาครุฑและแม่ จึงพ้นจากการเป็นทาส และพญาครุฑก็กลายมาเป็นพาหนะของพระนารายณ์